สวัสดีครับผมมาย mate Nate นะครับ วันนี้เรารวมกันนะครับเพราะเราอยู่หน้างาน idol fight Season 2 Presented by MANLY
Yeah.
นี่
สวัสดีครับผมเบลขอบสนาม
เดี๋ยวนี่บทผม สวัสดีครับผมเบลขอบสนามเรากำลังอยู่หน้าสนามเวิลด์สยามสเตเดียม
ก็คือเนทกับเบลคือพิธีกรในงาน idol fight Season 2 และแน่นอนทั้งทีมเรามาเพื่อเชียร์นักมวยทุกคน
ครับ
แต่พิเศษคือโค้ชนายนะครับ
วันนี้โค้ชนายลงต่อยนะ
ใช่ นี่คือครั้งแรกที่เข้ามาชก ตั้งแต่เราทุกคนรู้จัก
ใช่
ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเคยเห็น
ผมได้ยินเบลกระซิบบอกผมว่าถ้านายชนะนะเอาไปเลย10,000
ว่า เดี๋ยว
กระซิบตอนไหน
ยังไม่ได้กระซิบเลยนะไม่มีเลย
คนละหมื่น
โอเค
ไอ้นายรวยนะ
โอ้ยว่าโค้ชนายต่อยสุดใจเลยครับ
เบลรวยอยู่แล้ว
ผมมั่นใจว่าวันนี้สนุกสนานแน่นอนยิ่งกว่าครั้งแรกแน่
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เน็ตกับเบลมีหน้าที่ที่เราต้องเข้าไปซ้อมคิว
ครับ
ผมไม่สามารถอยู่กับคลิปตลอดมันจะเป็นเบื้องหลังของการเชียร์โค้ชนายเพราะฉะนั้นผมฝากให้ทีมงานพาไปดูหน้างานมีกิจกรรมอะไรบ้างบรรยากาศวันนี้ในงานมันเป็นยังไงบ้างเจออะไรคู่ชกมันแค่ไหนส่วนเนทกับเบลต้องเข้าไปซ้อมคิวก่อนแล้วก็ ขอบคุณมากทุกคนที่สนับสนุนช่องเนทช่องเบลทุกช่องแล้วขอบคุณที่สนับสนุน
ครับ
Idol Fight ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกัน
สนุกแน่เยอะ
สะดุดตาที่สุดเลยพามาดูนี่ นี่ ดูหน้าเบียวเฮ้ยเบียว
ไอบอลเต้นสู้
มาแล้วไป
ไม่ห้ามไม่อะไรเลยเนี่ย
ไป
ยอมยอม ยอมบอลยอมบอลยอม
มาอย่าไปแหยง
ก็คือสองคนนั้นนะปล่อยเต้นให้ตายไปเลยเขาไม่น่าจะสนใจอย่างอื่นแล้วอ้าว ไม่เต้นต่ออ๋อ ซูม ยังอยู่คนเดียวเลยบอลอยู่นี่แล้ว
บอกแล้วว่าเนี่ยทางของเขา
ผมพาไปดูบูธที่น่าสนใจที่สุดดีกว่ามานี่เมลลี่มั่นใจได้ทุกที่ใช้เมลลี่
ตอนบอลเข้ามาบอลยังไม่เคยลองชีวิต ลองงัดข้อน้องชายผมบ้าง เอาบอล
ไม่ลงไม่ลง
อันนี้บูธแบลลี่ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย
ใช่ครับ
หน้าใครอยากหน้าใสหน้าเนียน
ใช่มีหมดทั้งครีมกลางวันครีมกลางคืนโฟมล้างหน้า
ใครสนใจดูรายละเอียดที่ www.shop.com
หรือจะไลน์ add ก็ได้ แบลลี่ช็อปครับผม
อันนี้ศิษย์เก่า
สวัสดีครับผม
จากซีซั่นที่1
เฮ้ยแชมป์ด้วยแชมป์วันนี้ไม่เชียร์ใครดีกว่าวันนี้
ผมมาเชียร์โค้ชนายฮะ ผมคิดว่าโค้ชนายเนี่ยยังไงก็ชนะ ยังไงก็สู้ได้ ยังไงก็ร่วง
ไม่ใช่
ไม่ร่วงดิไปตรงข้ามไง ร่วงแน่นอน
นี่ถ้าโค้ชนายชนะเดี๋ยวต้องถอดเกงโชว์
ได้เลยเฮ้ยแพ้
เดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวเห็นก่อนเลย พี่เอกจำไม่ได้เหรอ
ภาพอย่างคาตา
คนเยอะคนมันเยอะตอนนี้เล่นไม่ได้
เอาไว้เล่นที่บ้าน
ติดตาเลย
ฝากกล้องด้วยนะครับผม
ครับผมฝากติดตามช่องละเมอด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเวลาที่จะเข้างานนะฮะเนทกับพี่เบลกำลังไปเตรียมตัวอยู่
เห็นคนเยอะอย่างเงี้ยเราตรวจ ATK หน้างานทุกคนที่ตรวจ ATK หน้างานเนี่ยจะมีรอยปั๊ม
ตรวจ ATK แล้ว
ใช่ตรวจ ATK แล้ว
ใช่
อ่ะโอเคตอนนี้ได้เวลาที่เขากำลังจะต่อยแล้ว
เปิดประตูแล้ว
แต่ว่าวันนี้เราให้ลั่นๆคนเดียวเลยนะ โค้ชนายเลยนะ
ซ้อมนี่ซ้อมนี่
1 2
โค้ชนาย
อะไร
ไม่พอแค่นี้ไม่พอ
อะไรแบบ1 2โค้ชนาย1 2โค้ชนาย ตามไหม
โค้ชนาย
ยังดิอ้าว1
โค้ชอ้าว
เฮ้ยไปดูข้างในเหรอ
เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเป็นพิธีกรเปิดงานกับเบลขอบสนามฝากเชียร์ทุกคนนะครับและโค้ชนายเป็นพิเศษป่ะ
มายเมทเนท และเบล ขอบสนาม
โอเคคู่ต่อไปครับจะเป็นคู่ของโค้ชนายแล้วครับผม เราเตรียมไปเชียร์เขาเลยบอกเลยว่า งานนี้โคตรมันครับเพราะมืออาชีพทั้งคู่ไปเดี๋ยวเราไปดู
กลับมาครั้งแรกบนเวทีเขาหายไป 2 ปีครึ่งนะครับ
ครับผมไม่ได้ชกมาได้ขึ้นมาเรียกได้ว่าลงนวมมานานแล้ว
ถูกต้องนะครับ และเขาเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักของผมเลยนะครับ
ครับ
ผมดีใจที่มีโอกาสที่จะประกาศ นักมวยคนต่อไปในมุมแดงโค้ชนายสิบหมื่น
ทศพร เพิ่มขุนทศ ฉายา สิบหมื่น ลูกพ่อหมื่น ช่อง โค้ชนาย สิบหมื่น
โค้ชนายพลังเกียร์สี่มาแล้วเว้ย โค้ชนายยีราฟสีเขียว
โอ้ยตื่นเต้น
มีแตกวันเนี้ยมีแตก มีทั้งแตก มีทั้งน็อก
โค้ชนาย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 
พยายามหาจังหวะ ระวังครับ โค้ชนายน่ากลัวศอกโดน
โดนบวก มาความซ้อมมาในไฟนี้โอ้โหนี่พันยักษ์ก็เดี๋ยวมีโปรแกรมวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับกลุ่มใหม่ๆที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้โอ้ยบวกแล้ว บวกคิดบวกคิดบวกเข้าไปบวกกันไปบวกให้ยับยับไปเลย
29 ฝ่ายขาว 27 เป็นผู้ชนะฝ่ายแดงคะแนนเอกฉันท์ครับผม
เอาแล้วเราถามนักมวยนะครับการกลับมาครั้งแรกบนสังเวียนไม่ได้ชกมา2 ปีครึ่งรู้สึกยังไงบ้างครับ
เกือบตายครั้งแรกเกือบตายเลยเหนื่อยเหนื่อยดีเหนื่อยดีพี่เขาเก่งด้วยพี่ก็เดินทุกยกเลยยอมรับพี่ก็ยอมรับใจมากใช่ครับ ก็ การกลับมาครั้งนี้ของผมเป็นครั้งแรก แล้วผมจะมีครั้งต่อไปด้วย แล้วผมจะตั้งใจทำให้มันดีกว่านี้แล้วก็สำหรับแฟนคลับที่รอเชียร์ผมรอติดตามได้เลยผมจะทำให้ดีกว่านี้ทำให้เก่งกว่านี้ครับขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ครับ
งานไอดอลไฟจบไปแล้วนะครับทีมมัน ไม่มีใครมีเสียงเลยครับแล้วเราต้องดีใจด้วยกับโค้ชนาย
ทุกครั้งที่เรามีการยกแม่งไม่เคย
แล้ว
หัวมันจะตกตลอด
ต้องถาม ที่ชกและชนะความรู้สึกที่กลับมาบนเวทีเป็นยังไง
ดีใจมากดีใจมากขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนผมแล้วก็ขอขอบคุณคนแรกเลยพี่เนทที่ ดึงให้ผมกลับมาชกมวยในครั้งนี้ก็แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ร่วมกันมาให้มีโค้ชนายในวันนี้ครับก็ขอบคุณมาก
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาไปพระราม 3
โอเคขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้โค้ชนายนะครับเดี๋ยวรอดูเขาจะขึ้นชกอีกเมื่อไหร่ และสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนโคตรเหนื่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ